นักเรียนทุกคนนะครับเมื่อเช้าเดินทางกันมายังไงเดินทางโรงเรียนเนี่ย อ๋อ พ่อมาส่งเหรออันนี้มากับรถประจำ อ๋อคนนี้ปั่นจักรยานมาอ๋อทุกคนเดินทางมาอย่างนี้ เนี่ยเดินทางมาในเหนื่อยเพลียๆเนี่ย ก็ถ้ามันจะมาเริ่มเรียนเลยครูว่ามันไม่ได้อารมณ์แล้วว่าเรามาเล่นเกมกันดีกว่า โดยเกมที่ครูจะให้เล่นอ่ะมีชื่อว่าอะไรอยู่ข้างบนอะไรอยู่ข้างล่าง ครูจะแบ่งเป็นห้องนี้เป็น2ทีมแล้วทางนี้เป็นทีม A ทางนี้เป็นทีม B ก็ให้ทีม A ส่งตัวแทน5คนทีม B ส่งตัวแทนมา5คน ให้ตัวแทนแต่ละทีมอ่ะมาสังเกตสารทั้ง3ชนิดบนโต๊ะนี้ และลองเดาซิว่าถ้าครูเทรวมกันเนี่ยสารตัวไหนจะอยู่ชั้นบนสารตัวไหนจะอยู่ชั้นล่าง อ่ะส่งตัวแทนมาเลยครับมาดู อ่ะทีม A ว่าไงครับว่าอันไหนจะอยู่ข้างบนอันไหนอยู่ตรงกลางอันไหนอยู่ข้างล่างครับ ทีม A ว่าสีเหลืองอยู่ข้างล่าง สีขาวอยู่ตรงกลางและสีฟ้า อยู่ข้างบนโอเค ทีม B ว่าไงครับทีม B ว่าสีขาวอยู่ข้างล่าง สีเหลืองอยู่ตรงกลางแล้วก็สีฟ้า อยู่ข้างบนสุด อ่ะถ้าทีมไหนตอบถูกเนี่ย ครูจะมีรางวัลให้ มาเรามาเริ่มเทกันเลย อ่ะนะครูจะเริ่มเทนะเริ่มเทจากสีเหลืองลงไปในสีขาวก่อนโอเค เป็นไงบ้างตอนนี้สีอะไรอยู่ข้างล่างครับอ๋อสีขาวนะสีเหลืองอยู่ข้างบน ต่อไปครูจะมาเทสีฟ้า เริ่มเทแล้วนะ สรุปสีอะไรอยู่สีมันเรียงยังไงเอ่ย สีขาวอยู่ล่างสีเหลืองอยู่ตรงกลางแล้วก็สีฟ้าอยู่ด้านบนสุด รู้ไหมครับว่าทำไมน้ำถึงแยกชั้นกัน ใช่แล้วเพราะความหนาแน่นมันไม่เหมือนกันนะ ทีนี้ ลองเดาซิว่าจากกิจกรรมเนี้ย เราวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน ถูกต้องแล้วครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความหนาแน่นของสารบริสุทธิ์และสารผสมกันนะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในเรื่องความหนาแน่นของสารบริสุทธิ์และสารผสมมากขึ้น เราจะมาทำการทดลองกันในวันนี้นะ เรามาแบ่งกลุ่มกันก่อนดีกว่า ครูจะแบ่งกลุ่มให้ได้กลุ่มละ4คน แบ่งกันเลยแบ่งกันเลยโอเค4คนแล้วนะ อันนี้จะเป็นชุดการทดลองตอนที่1จะมีเครื่องชั่ง บีกเกอร์ ถ้วยยูเรกา ถ้วยใส่น้ำ เหล็กก้อนเหล็ก2ก้อนที่มีมวลต่างกัน ก้อนทองแดง2ก้อนที่มีมวลต่างกัน แล้วก็เชือก และสุดท้ายก็เป็นกระบอกตวงเห็นไหม เรามาเริ่มทำการทดลองตอนที่1กันเลย เดี๋ยวครูจะแจกแบบบันทึกกิจกรรมให้ นี่นะแบบบันทึกกิจกรรม เรามาเริ่มการทดลองเลยดีกว่านะ ขั้นแรกก็ให้เราชั่ง ก้อนเหล็กชั่งหามวลของก้อนเหล็กลงไปบนเครื่องชั่ง ขั้นแรกเราก็ชั่งมวลของก้อนเหล็ก ก่อน2ก้อนนะ วางชั่งไปปุ๊บ ค่าได้แล้วเราไปบันทึกในแบบบันทึกกิจกรรมเมื่อกี้ก่อน ก้อนแรกชั่งเสร็จ ต่อไปชั่งก้อนที่2ชั่ง โอเคชั่งเสร็จนะ ก็บันทึกในแบบบันทึกกิจกรรม เมื่อเราชั่งก้อนเหล็กเสร็จแล้ว ต่อไปแล้วก็ชั่งมวลของก้อนทองแดง2ก้อน แล้วก็ชั่ง ปุ๊บ อ่านค่า จากนั้นก็บันทึก ทำเหมือนกันกับทองแดงก้อนเล็กนะ โอเค ต่อไปเราจะมาหาปริมาตรของก้อนเหล็กและก้อนทองแดงกัน โดยที่เราให้นำเชือกมาผูกกับก้อนเหล็กและก้อนทองแดงไว้ก่อน ผูก นี่ผูกเสร็จแล้วเราจะได้รูปร่างประมาณนี้ เอ๊ะ แต่เราจะหาปริมาตรยังไงล่ะ เราจะหาปริมาตรด้วยการใช้ถ้วยยูเรกาเห็นไหม นักเรียนสามารถศึกษาการใช้ถ้วยยูเรกาและเครื่องมือเครื่องชั่งอื่นจากใบความรู้ได้นะ เดี๋ยวครูมีให้ เราจะมาเริ่มใช้ถ้วยยูเรกากันเลยนะ แล้วเราก็อันดับแรกเราก็เทน้ำลงไประดับหนึ่ง เห็นไหมมันจะมีน้ำที่ส่วนเกินที่มันอยู่สูงกว่าปากท่อจะไหลออกมาตรงนี้ เรารอน้ำหยุดไหลก่อน น้ำส่วนแรกที่เทล้นเกินออกมานี้เราจะยังไม่ใช้นะ แล้วก็เทเก็บไว้ก่อน แล้วถึงไหนเมื่อกี้ แล้วก็นำบีกเกอร์มาวางรองที่เดิม จากนั้น ให้เอาก้อนทองแดง จุ่มลงในถ้วยยูเรกาลงไป จุ่มไปให้มิดก้อนเลย จุ่มเสร็จปุ๊บเราจะได้น้ำที่เป็นปริมาตรของก้อนทองแดงออกมา จากนั้นนำน้ำเนี้ย มาเทใส่กระบอกตวง เพื่อหาว่ามันมีปริมาตรเท่าไหร่ แล้วก็เทลงไปเลยนะ โอเค เมื่อหาปริมาตรได้แล้ว เราก็สามารถคำนวณหาค่าความหนาแน่นได้ โดยดูจากใบความรู้ที่เราแจกไปนะ โอเค คือทำอย่างนี้ทั้งก้อนทองแดง2ก้อน แล้วก็ทำทั้งก้อนเหล็กอีก2ก้อนด้วยเหมือนกัน จากนั้นเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็บันทึกผลลงในตารางได้เลย จากตอนการทดลองตอนที่1เสร็จแล้วใช่ไหม ก็สรุปผลลงใน ข้างล่างนะ สรุปผลการทดลองตอนที่1ต่อไปเราจะมาเริ่มทำการทดลองตอนที่2กันแล้วนะ การทดลองตอนที่2 อุปกรณ์ก็จะมีเครื่องชั่ง สารละลายโซเดียมคลอไรด์ความเข้มข้น 5% ความเข้มข้น 10% สารละลายน้ำตาล 10% แล้วก็ 5% แล้วก็บีกเกอร์เปล่า จากนั้นแล้วก็มีกระบอกตวง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกเรานำบีกเกอร์เปล่ามานำมาชั่งเพื่อหามวลก่อนเท่าไหร่ สมมุติว่าเราได้บีกเกอร์เปล่า 5 กรัม โอเค จากนั้นเรานำสารละลายโซเดียมคลอไรด์ 5% เทลงในบีกเกอร์เปล่าของเรา จากนั้นนำไปชั่ง สมมุติว่าอ่านค่าได้ 10 กรัม ก็หมายความว่าบีกเกอร์เปล่าตอนแรกมันหนัก 5 กรัม และพอเทรวมกับสารละลายโซเดียมคลอไรด์ 5% ไป มันได้ 10 กรัม หมายความว่า สารละลายโซเดียมคลอไรด์นั้นมีมวลอยู่ 5 กรัมนั่นเองครับ เมื่อเรา หามวลของสารละลายได้แล้ว เราทำกับสารละลายทุกตัว แต่เราต้องเปลี่ยนบีกเกอร์นะครับ เพื่อให้ว่า สารละลายจะได้ไม่ติดอยู่ที่แก้วหรือบีกเกอร์ของเรานั่นเอง ทำอย่างนี้จนครบ4ตัวนี้ เพื่อหาว่ามันมีมวลแต่ละชนิดมีมวลเท่าไหร่ เมื่อเราชั่งมวลเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาหาปริมาตร ปริมาตรเราก็จะหาโดยการนำสารละลายของเรานั้นที่เราเทใส่บีกเกอร์ไว้ เทลงในกระบอกตวงของเรา เพื่อว่าแล้วก็อ่านค่าจากกระบอกตวงนะครับ ว่ามันมีปริมาตรเท่าไหร่ เทเลยนะครับ โอเค เมื่อนักเรียนทำการทดลองเสร็จแล้วก็บันทึกผลลงในตารางนะครับ แล้วก็คำนวณหาค่าความหนาแน่นของสารละลายทั้ง 4 ตัวที่เรา มีให้เมื่อกี้ จากนั้นก็ให้นักเรียนสรุปผลการทดลองของตอนที่ 2 ลงในท้ายตารางได้เลยครับ ให้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนมา เพื่อนำเสนอผลการทดลองได้เลยครับแต่ละกลุ่มโอเคกลุ่มทางนี้มาแล้วกลุ่มนี้โอเคมาแล้ว จากการที่เราทำการทดลองเนี่ย เราจะสรุปผลได้ว่ายังไงครับ ถูกต้อง ความหนาแน่น จากการทดลองนี้จะทำให้เราสรุปผลได้ว่า ความหนาแน่นของสารบริสุทธิ์แต่ละชนิดจะเป็นค่าคงที่เฉพาะของสารนั้น หมายความว่าไม่ว่าสารนั้นจะมีมวลต่างกันเท่าไหร่ก็จะมีค่าความหนาแน่นเท่ากันเสมอถ้าเป็นสารชนิดเดียวกันนะ ต่อไป ความหนาแน่นของสารผสมขึ้นอยู่กับชนิดและอัตราส่วนของสารที่ผสมกัน จะเห็นได้ว่าจากโซเดียมคลอไรด์ 5% กับ 10% จะมีความหนาแน่นไม่เท่ากันเพราะว่า มีอัตราส่วนผสมระหว่าง สารโซเดียมคลอไรด์กับน้ำไม่เท่ากันนั่นเองทำให้ความหนาแน่นของสารทั้งสองแก้วนี้ถึงแม้จะเป็นสาร ผสมชนิดเดียวกันแต่ก็จะมีความหนาแน่นที่ต่างกันนั่นเองครับ ต่อไปเราจะมีคำถามจากการทดลองโดยที่ว่าคำถามแรกความหนาแน่นของเหล็กและทองแดงต่างกันไหม อ๋อโอเคคำตอบนี้ถูกต้องต่างกันนะครับต่อไป ทำไมความหนาแน่นของเหล็กและทองแดงจึงแตกต่างกันเมื่อกี้ก็ อธิบายไปแล้วนิดนึงนะ ใช่เพราะว่ามันเป็นสารบริสุทธิ์คนละชนิดกันจึงทำให้มีความหนาแน่นต่างกัน ต่อไปความหนาแน่นของสารละลายโซเดียมคลอไรด์ชุดที่ 1 กับชุดที่ 2เหมือนหรือแตกต่างกันไหมเมื่อกี้ก็พูดแล้วนะจำได้ไหม ใช่แตกต่างกัน แล้วทำไมถึงแตกต่างกันล่ะ ใช่เพราะว่า มันมีอัตราส่วนความเข้มข้นของสารที่มันมาผสมไม่เหมือนกันจึงทำให้มีความหนาแน่นต่างกันเหมือนพูดซ้ำนะ มีใครเคยไปว่ายน้ำทะเลไหม อ๋อมีนะ แล้วรู้ไหมทำไมเมื่อก่อนผู้ใหญ่จะชอบพูดว่า ให้ไปฝึกว่ายน้ำอยากให้ฝึกว่ายน้ำที่ทะเลเพราะมันจะฝึกง่ายกว่าน้ำคลอง ใช่เพราะว่าน้ำทะเลนั้นมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำในคลองบ้านเรา จึงทำให้เราสามารถว่ายน้ำได้ง่ายกว่าทำให้เราจมยากกว่าน้ำในคลองนั่นเอง จากการทดลองวันนี้ สนุกกันไหมโอ้สนุกมากเลยใช่ไหม แต่ครูมี คำถามท้ายการทดลองซึ่งเป็นแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนนำกลับไปทำที่บ้านนี่คือหน้าตาของแบบฝึกหัดนะครับ อ่ะเห็นแบบฝึกหัดกันแล้วใช่ไหม จากเนี้ยก็ครูก็จะขอจบคาบเรียนแต่เพียงเท่านี้ ขอนักเรียนทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย สวัสดีครับ อ่ะ ถ้างั้นครูก็จะขอจบคาบแต่เพียงเท่านี้ ก็ขอนักเรียนไปเรียนคาบต่อไปได้เลยนะ โอเค ขอบคุณครับ